กับผม เด็กชายธวัชกรรมเถื่อนเป็นเด็กโรงเรียนมหาเดือก็ขอให้ทุกคนมาช่วยซื้อกบกันนะครับ เพราะว่ากบตอนนี้มีปริมาณมากเพราะว่าเราเลี้ยงกันไว้เยอะนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมาช่วยกันซื้อด้วยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับกบที่โรงเรียนของพวกเราเนี่ยเลี้ยงไว้ในปริมาณที่เยอะเนาะ
ครับ
นะครับ เด็กๆก็ ช่วงโควิดด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับขายก็ ยังขายไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว คุณครูนะครับ และเด็กๆนะครับ จะพาพวกเรานะครับ ไปดูนะครับ กบในกระชังนะครับ ว่ามันมีมากแค่ไหนนะครับ ก็ขอร้องนะครับ คนไหนที่มีจิตใจเมตตา นะครับ อยากช่วยเหลือพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ มาช่วยพวกเรา ซื้อกบได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กบก็ทำเป็นอาหารกลางวันแล้วครับ แต่ว่า มันยังมีปริมาณที่มาก นะครับ เราเลี้ยงไว้เยอะเนาะ นะครับ อยากให้ทุกๆคนเนี่ย มาช่วยพวกเราซื้อกบหน่อย กิโลละเท่าไหร่นะ
สี่
90 ครับ
90 บาท
90 บาทนะครับ กบกิโลละ90 บาท1กิโลมี
10 ขีด
กบ1กิโลมีกี่ขีดนะครับ
10 ขีดครับ
10 ขีดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกบ1กิโลมี10 ขีดตอนนี้ มีอยู่ เนี่ยลองดูขนาดตัวครับ โอ้โห
เข้าหน้าเลยครับ
เท่าหน้านะครับ <laughs> ลองดูครับ นี่น้องพีครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปดู บอกกบพวกเรากันไป อย่าปล่อย
ครับ
นะครับ
ตอนนี้20ใช่ไหมครับ
ตอนนี้อ่ะครับ ตอนนี้นะครับ ได้ทำการแบบทำส่งเลยนะครับ
ทำส่งแล้วครับ
ทุบ
อยู่บอกข่าวขอให้บอกทีนะครับเราขายหมด
นี่ครับ นี่เอ็งเมื่อกี้2ตัว
2 ตัว 6 ขีดครับ
ได้ ประมาณ
6 ขีด
กบ2ตัวประมาณ
2 ขีดครับเอ้ย6 ขีดครับ
6 ขีดนะครับเนาะ
อยากได้มาเอาโรงเรียนท่าเดือนะครับ
มาเลยครับ
อยู่ต่างจังหวัดต้องส่งมาเลย
<laughs>
โลแค่90 บาท
มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ
สนใจ ทักมาครับผมสนใจทักแชทครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอฟ แทนที่จะนั่งแบบไปปล่อย
3 กิโล
ลองช่างให้เขาดู
ลองชั่งดิ3 โล
นะครับ
ครบไหม โอ้โห
โอ้นี่โลสี่แล้วอะ
อ่ะลองชั่งรวมกันเลย โอ้โห3 โลครึ่งใช่ไหม โอเคครับได้3 กิโล2ไม่เป็นไรครับโยนกันไป นะครับ คนไหนที่อยากช่วยโรงเรียนนะครับ ช่วยไม้ ช่วย F ช่วย P มาครับ มาช่วยกันซื้อกบหน่อยครับ นี่ครับยังอีกข้างหลังอีกเป็นกองทัพเลยครับ <laughs> เลี้ยงไว้ยัง ขายไม่ได้สักทีเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม นี่ยังอีกหลายบ่อนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ โอ้ย
ครูครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวยังไงอย่าลืมสั่งกันมาได้นะครับกบคนในพิชัยนะครับเนาะในอุตรดิตถ์ก็ส่งนะครับ หรือใครมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่จะรับมาช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ จะขอขอบคุณ ที่ท่านให้การสนับสนุนเป็นอย่างสูงเลยครับ
มีสองตัว
อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูเจ้าบ่อโอ้ ครึ่งกิโลแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้จับกบเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆ ก็อยากจะฝากถึง พ่อค้าแม่ค้าหรือใครที่ใจดีอยากจะช่วยเหลือพวกเรานะครับ มาซื้อกบกับพวกเราหน่อยเนาะ นะคะ โอเค นะครับ อย่าลืมนะครับ มาติดต่อมาที่โรงเรียนของเรานะครับ สั่งกันได้นะครับ กบ นี่ ช่วยกันเลยนะครับ เพียบนะครับ ไปพวกเรานะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ หวังว่าจะมีคนมาซื้อกบพวกเราเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ